อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ร้านชาค่ะ ซึ่งเป็นร้านชาที่วัยรุ่นส่วนใหญ่นิยมมากัน วันนี้ไอซ์พามาที่ร้าน Roti De Forest ค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่บรรยากาศดีมาก ถึงแม้ว่ากลางคืนแล้วนะคะ คนก็ยังเข้ามากันเรื่อยๆค่ะ เราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณหมอฟามี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านกันแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมสลามครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอถามเกี่ยวกับความเป็นมาของทางร้านนะคะ
ครับก็ร้านโรตี De Forest นะครับก็เปิดได้ประมาณสัก ปีกว่าๆนะครับ เราเปิดประมาณปีปลายปีหก หกสองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรามีอีกอันนึงก็คือเรามีเวลาว่างหลังจากที่เราทำงานนะครับ แล้วก็เออก็มานั่งคิดครับว่าอาหารอะไรที่จะทำให้ อ่าเราสามารถขายได้ทั้งกลางวันกลางคืน อันที่มีพลังแล้วก็ มีศักยภาพที่สุดก็คือโรตีนะก็ ก็เลยเอาโรตีมาอยู่ในใต้ต้นไม้ใหญ่ก็เลยกลายเป็นโรตี De Forest
แล้วทางร้านมีเมนูแนะนำอะไรบ้างอะคะ
เมนูที่ขายดีที่สุดของร้านก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นโรตี แกงมัสมั่นนะครับ คือนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น signature ที่เราพยายามที่จะสร้างความรู้สึกใหม่ให้กับคนกินโรตีนะ คือเดิมเนี่ยถ้าถ้าคนบ้านเราคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขากินโรตีกันเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว คือคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจว่ายังยังไม่รับรู้ว่าโรตีมันเป็นอาหารหลักของคนในภูมิภาคหนึ่งของประเทศนะ แล้วก็เราก็เลยพยายามที่จะ present ตัวนี้ครับให้เป็นตัวนำแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าโรตีเป็นเป็นอาหารที่กินเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยครับก็ก็จะสร้างการรับรู้ใหม่นะสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับ ให้กับการกินของคนในประเทศนะแล้วก็เมนูอีกอันหนึ่งก็จะเป็นมัตตบะนะครับ มัตตบะเนี่ยก็ คือมัตตบะเนี่ยมันอยู่กับคน คนปัตตานีคนสามจังหวัดมานานนะเรามีมัตตบะชื่อดังมากนะครับที่ย่านปูยุทธเนี่ยคือขายมัตตบะวันหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นลูกเนาะเลี้ยงคนสามจังหวัดแต่ว่าเราก็อัปเกรดขึ้นมานิดหนึ่งครับก็คือใช้เนื้อที่ import มาจากต่างประเทศ เราลองมาใส่ดูครับให้ portion ให้ให้สัดส่วนของเนื้อเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคือถ้าเรากัดเข้าไปเนี่ยคือจะมีแต่เนื้อก็ปรากฏว่าขายดิบขายดีมากครับเมนูนี้ไปหาดใหญ่ไปแล้วเนี่ยคือคนก็แบบ มันก็ตอบรับดีมากครับ อีกอันนึงก็จะเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มปลาอินทรีนะครับ ที่ที่เรา present เนี่ยเพราะว่าปลาอินทรีเนี่ยเป็นปลาอินทรีที่ตกกับเบ็ด คือปัตตานีเนี่ยมันเป็นอ่าวไทยซึ่ง ที่นี่เนี่ยนะครับเป็นแหล่งที่ปลาอินทรีย์สมบูรณ์มากนะครับแล้วก็เมนูน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีชาชักนะครับที่เป็น signature นะครับถัดมาในตัวแก้วนี้นะครับก็จะเป็นชา ชานมแพะ นะครับ
ค่ะ แล้วที่ร้านมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้คนถึงแบบเข้ามากันตลอดแบบนี้อะค่ะ
คือผมคิดว่าจุดเด่นของร้านก็คือหนึ่งราคาที่จับต้องได้นะครับ คือผมพยายามที่จะทำให้อาหาร ที่ขายในร้านเราเนี่ยครับเป็นอาหารที่ตั้งแต่เด็กนักศึกษานะ ไปจนถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมในในจังหวัดอะไรในพื้นที่เนี่ยนะครับสามารถที่จะมากินได้
ค่ะ แล้วช่วงรอมฎอนนะคะ เปิดปิดยังไงบ้างอะคะ
ช่วงรอมฎอนก็สาขาปัตตานีกับสาขายะลาเนี่ยนะครับก็จะเปิด สิบหกนาฬิกานะครับจนถึงทุ่มสี่สิบห้ารอบแรกนะครับแล้วก็ ช่วงที่เราก็จะหยุดให้เด็ก พนักงานเนี่ยนะครับละหมาดนะครับแล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็จะเปิดก็คืออีกทีประมาณสักสองทุ่มสี่สิบห้า นะครับจนถึง ตีหนึ่งครับสามารถติดต่อทางเพจหลักของร้านนะครับเพจชื่อโรตีเดอะฟอเรสต์นะครับ
ค่ะ อยากให้คุณหมอค่ะ ช่วยเชิญชวนผู้ชมค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมปัตตานีแล้วก็ร้านที่นี่ค่ะ
ครับคืออยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันที่นี่กันเยอะๆนะครับแล้วก็เอาเรื่องดีๆของบ้านเรานะอาหารที่อร่อยผู้คนที่ที่มีมิตรมีน้ำใจนะครับแล้วก็สถานที่ที่แบบธรรมชาติสวยๆนะครับมีหลายที่นะครับที่ปัตตานีเนี่ยมีครบเลยมีภูเขาทะเลน้ำตกอะไรครับมีครบ
ต้องขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็ร้านโรตี De Forest มากๆเลยนะคะ ที่ให้เราได้มาถ่ายทำในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทางรายการเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตาต้นสนนะคะ มอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้ หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์